สวัสดีนะคะ ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SArAsᴛʀᴏ TAROT นะคะ วิ่งวิ่งวิ่งพลังงานบวกมาให้ทุกคนเช่นเคยนะ ก็ ห่างหายไปนานนะคะ ต้องขออภัยด้วยสำหรับใครหลาย ๆ คนที่รอคลิปนะคะ ก็ด้วยความที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เป็นช่วงที่ไข่แบบว่าเดินทางคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ แล้วในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ไข่ป่วย ป่วยแล้วก็ต้องแบบพักฟื้นนู่นนี่นั่นกันแล้วบวกกับที่ ท้อง ก็ขออนุญาตแจ้งสำหรับหลาย ๆ ท่านที่แบบเป็นคนที่ติดตามไข่มานาน ๆ หรือว่าเป็นคนที่อยู่ในช่อง แล้ว ติดตามเป็นsubscriber อยู่ตรงนี้นะคะ หรือว่าบางคนเป็น FC ของเอเดนหรือ FC ของใครอะไรเงี้ย ที่ติดตามกันมา ก็ขออนุญาตแจ้งตอนนี้ไข่ท้อง คนที่สองนะคะ ก็ทำให้มันก็ค่อนข้างจะยากในการอัดคลิปนิดนึงเหนื่อยมันเหนื่อย แล้วก็มีช่วงที่แพ้ท้องด้วยก่อนหน้าเนี้ยก่อนที่จะมาอัดคลิปได้เนี่ย นะ ทีนี้พลังงานในวันนี้ก็อยากจะเอาพลังงานบวกมาให้เพราะว่าไม่ได้อัดคลิปมาประมาณเกือบจะเดือนแล้ว คลิปไม่ได้อัด มาแบบทั้งคลิปไลฟ์ที่เป็นราศีแล้วก็รวมถึงคลิป random พี่อาคไม่ได้อัดมาประมาณแบบ น่าจะ27-28 วันได้ตรงเนี้ย ฉะนั้นคืออยากจะพลังงานบวกมาให้หลาย ๆ ท่านนะคะ นี่คือแนวโน้มพลังงานความรัก ของหลาย ๆ ท่านที่มาดูคลิปนี้ เรามาดูซิว่าพลังงานจะเป็นยังไง พลังงานแนวโน้มความรัก ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์กระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ว่ายังอยู่กับไข่ตรงนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่รอ ขอบคุณหลาย ๆ ท่านที่เข้าใจ แล้วก็ขอบคุณหลาย ๆ ท่านสำหรับคำอวยพร นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก ๆ นะ ขอทุกคนมีความสมหวังกับเรื่องที่ปรารถนาทุกเรื่องนะคะ ดูพลังงานแนวโน้มความรักหน่อยค่ะ พลังงานแนวโน้มความรัก แนวโน้มความรักของพวกคุณพลังงาน energy นี้ต้องการจะบอกอะไร งานแนวโน้มความรัก ไพ่มี wedding สำหรับบางคนที่มาดูคลิปนี้ ในอนาคตคุณสามารถมีโอกาสที่จะได้มีบ้าน มีงานแต่งงาน มีชีวิตครอบครัวนู่นนี่นั่น แต่อยากจะให้ทำดีคิดดีพูดดี เพราะว่าบางคนอาจจะได้ผลกระทบ หลายคนนะคะ คุณอาจจะยังได้ผลกระทบกับ karma หรือกรรมของในพื้นดวงชีวิตอยู่ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร supernatural คือเขาเรียกว่า supernatural karma คือเรื่องที่มันเหนือธรรมชาติ เรื่องที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่ได้ เรื่องที่มันเป็นแบบสิ่งลี้ลับหรือว่า อะไรเงี้ยหรือที่เราเรียกกันแบบเรื่องศาสนาเรื่องทางความเชื่อเรื่องของกรรมเรื่องของทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคือถ้าใครที่อยากมีความ สมหวังในชีวิตไม่ว่าจะเป็นรักเงินงานหรืออะไรเงี้ยนะคะ พยายามคิดดีทำดีพูดดีพยายามเป็นคนที่จิตใจบริสุทธิ์ให้มากที่สุดพยายามเป็นคนที่หวังดีหรือปรารถนาดีกับบุคคลอื่นๆรวมถึงตัวเอง แล้วก็ขอให้เรารัก คนรอบตัวของเราที่แบบอย่างเช่นครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีหรือใครที่มีแบบสามีภรรยาหรือว่ามีแฟนหรือคนรักคือ ทำให้ดีที่สุด พลังงานนี้มี energy มี secret crush ตรง secret crush ก็คือว่าคุณอาจจะเป็นใครบางคนตรงนี้ที่มาดูคลิปเนี้ยแล้วคุณมีใครในใจที่คุณแอบชอบหรือคุณอะอยากเป็นแฟนกับคนนี้มากเลยคุณแบบรอพัฒนาความสัมพันธ์กับคนนี้อยู่ คุณอยากแบบสำเร็จกับคนเนี้ย หรืออาจจะเป็นพลังงานของใครบางคนที่แบบเขามีความชอบพวกคุณ อะไรลูกเอเดนเขามีความแบบแอบรักแอบชอบหรือเก็บความในใจเป็นความรู้สึกชอบหรือความรู้สึกชื่นชมความรู้สึกที่แบบมีผีเสื้อบินวนอยู่ในท้องเวลาที่เห็นคนนี้หรือเวลาที่ใกล้คนนี้อะไรคือมันจะมีพลังงานนี้นะคะคุณอาจจะรู้สึกกับใครเหล่านั้นหรือมีใครเหล่านั้นรู้สึกกับคุณอะไรอย่างนี้ได้ด้วย Energy มีพลังงานมีไพ่โฮมด้วยตรงนี้เพราะฉะนั้นคือบางคนเนี่ยจะได้มีโอกาสใกล้ชิดกับในสายเช่นความอบอุ่นความปลอดภัยหรือบ้าน ที่อยู่อาศัยอะไรอย่างนี้ หรือความรักที่อยากได้แบบว่า เป็นคล้ายๆกับความรักที่บางคนเนี่ยรอแนวโน้มความสัมพันธ์ที่ให้ถึงจุดที่แบบว่ามีเหตุการณ์ที่รู้สึกเหมือนแบบเป็นของกันและกัน belonging เป็นความแบบ safety มั่นคงปลอดภัยเหมือนบ้านที่อบอุ่นหรือปลอดภัยอะไรเงี้ยมันเป็นคำเปรียบเปรยของไข่ทีนี้ ขอมาดูไพ่ตรงนี้หน่อยเนาะคลิปนี้จะเป็นคลิปหนึ่งที่สั้นๆที่ไข่อยากพลังงานบวกมาให้หลายๆท่านที่รอคลิปของไข่มากๆแล้วเดี๋ยวไข่จะมาทำ pick a card แล้วก็คลิป random อื่นๆให้อีกคู่กับพลังงานคลิปและไลฟ์ที่เป็นราศีนะคะ ร้องเพลงเหรอเลิกเอเดน อ่าฮะร้องเพลงเหรอเลิก ร้องเพลงจะร้อง ABC เหรอ พลังงานแนวโน้มความรักนะคะแนวโน้มความรักของหลายๆท่านที่มาดูคลิปนี้ งานแนวโน้มความรัก พลังงานแนวโน้มความรักของหลายๆท่าน พลังงานแนวโน้มความรักของหลายๆท่านนะคะขอดูหน่อยสิพลังงาน energy ว้าวไพ่มีเด็กถือถ้วยเด็กถือถ้วยเป็นไพ่ที่ดีเด็กถือถ้วยเป็นไพ่การบอกรักก็ได้การบอกความรู้สึกหรือแม้กระทั่งการบอกขอโทษสำหรับบางคนหรือบางกรณีบางคู่ มันเป็นไพ่ของปลากระโดดมากับถ้วยแบบเนี้ยมันเป็น energy ที่น่ารักอีกใบหนึ่งมันเป็นไพ่พลังงานที่เขาเรียกว่าเป็นไพ่เจตนาหรือเป็นไพ่ความรู้สึกที่มาในทางบวกอะค่ะ ทีนี้ energy ตรงเนี้ย ว้าว Oh my god ไข่ไม่ได้เปิดไพ่แบบนี้มานานมาก คืออิทธิพลตรงนี้ ในแง่ของความรักเนี่ย มันมีพลังของบางคนที่เป็น energy ที่เขาเรียกว่า ใครบางคนในช่วงที่ผ่านมาบางคนน่ะอาจจะมีในฉากชีวิตที่แบบต้องโฟกัสกันเรื่องของงานนู่นนี่นั่น ชีวิตงานทำให้ยุ่งกับในเรื่องของกับในเรื่องของชีวิตต่างๆ แล้วบางทีบางคนเนี่ยด้วยความที่ความรักมันไม่เด่นไม่ดี ก็ต้องไปมองในเรื่องของงานด้วยเรื่องของธุรกิจด้วยเรื่องของเงินด้วยเรื่องอะไรหลายอย่าง แต่ในที่นี้มันจะมีบางคน โอ้ยมีคนมายืนแย่งซีนข้างหลัง รู้แล้วลูกรู้แล้วลูกของมามีอ่านไพ่แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมามีไปเล่นด้วยโอเคเดี๋ยวมามีไปร้องเพลงด้วย คือพลังงานตัวนี้ energy มีบางคนที่อาจจะเป็นตัวคุณนะคะหรือเป็นเขาเหล่านั้นที่เกี่ยวข้องกับคุณสำหรับคนที่เกี่ยวข้องในคลิปนี้มากๆคือราศีเมษราศีมังกรราศีกุมราศีพิจิก นะคะที่เด่นมากๆอยากจะบอกว่าชาร์ตแต่ละชาร์ตที่ไข่พูดมาเป็นตัวแทนของแต่ละ ธาตุเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ Sorry ทีนี้พลังงานตรงนี้ก็ I'm sorry I'm not done yet พลังงานตรงนี้คือ ไพ่เมษก็เป็นไพ่ตัวแทนไฟไพ่เดวิลก็เป็นไพ่ตัวแทนมังกรธาตุดินไพ่ Energy พิจิกก็เป็นตัวแทนน้ำไพ่ The Star เป็นไพ่ตัวแทนลมเพราะฉะนั้นคือคุณหรือเขาเหล่านั้นอาจจะเป็นคนที่อยู่ในธาตุหรือราศีเหล่านี้ก็ได้นะแล้วก็รวมถึงพลังงานราศีหรือธาตุอื่นๆได้ด้วยเพราะมันเป็นตัวแทนของทั้งสี่ธาตุขึ้นมาหมดเลยไข่เป็นพลังงานคลิปรวมให้ทีนี้ energy ตรงนี้ บางคนเนี่ยไข่จะบอกว่าอิทธิพลตรงนี้บางคนน่ะ ในเรื่องของการงานบางคนเนี่ยสามารถส่งผลไปในทางที่ดีในอนาคตข้างหน้าหรือความหวังที่ดีได้แต่บางครั้งน่ะบางคนน่ะในช่วงพลังงานแบบเดือนนี้หรือในช่วงใกล้ๆเดือนนี้หรือในระยะแบบว่า ครึ่งปีตรงนี้ บางคนอาจจะมีในลักษณะบางอย่างที่แบบปัญหาบางอย่างหรืออุปสรรคอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะต้องแก้ไขหรือต้องพยายามได้ด้วยนะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะผลของมันอ่ะ ทุกอย่างมันจะออกมาในทางที่แบบไม่ให้กับว่าทุกอย่างมันจะออกมาในทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามเพราะไพ่ของคุณในวันนี้ปิดสวยมากๆคือไพ่นี้ ไพ่พลังงานดาวอยู่ตรงนี้เป็นไพ่ The Star ซึ่งมันจะเป็นไพ่ที่ดีที่บวกไปในทางแบบหลายๆทางอะค่ะใครจะพยายามอ่านให้แบบรวมๆแต่เราก็ต้องมาเน้นในความรักนิดนึงอะไรเงี้ยเนาะ ทีนี้พลังงานตรงนี้บางคนเนี่ยมีคนที่สามารถได้รับเงินก้อนได้ด้วยในช่วงระยะแบบเดือนต้นปีแบบนี้หรือในช่วงระยะแบบ 1-3 เดือนตรงเนี้ยมีเพราะว่าไพ่ใบแรกตรงนี้เป็น energy พลังงานแบบ1เหรียญขึ้นมาด้วย จะบอกว่าใครบางคนที่อยากจะมีการอย่างเช่นว่าแบบบางคนมีการคิดอยากเปลี่ยนงานใหม่บางคนอยากคิดกับการเริ่มอะไรใหม่ถ้าคุณมี passion หรือมีไอเดียอะไรบางอย่างที่อยากเริ่มใหม่อ่ะลองดู ลองดู ลองพยายามหรือลอง fight ดูกับหลาย ๆ เรื่อง แต่ทีนี้คือไข่จะบอกงี้ว่า อิทธิพลตรงนี้ พลังงานในลักษณะของความรัก เป็นอีกคลิปหนึ่งที่มีใครบางคนที่มีพลังงานเหมือนแค่ให้กับว่า เป็นไฟรักที่มีให้ใครอยู่ใน energy นี้ อาจจะเป็นตัวคุณมีไฟรักหรือมีพลังงานแบบความเสน่หาให้ใคร หรือใครบางคนมีไฟรักหรือความเสน่หาให้คุณ เพราะว่าไพ่ energy มันเป็นไพ่เลขหนึ่งที่สวยมากๆ มันเป็นไพ่เลขหนึ่งที่จะบอกว่าอย่างนี้คืออะไรรู้ไหมคะไพ่เนี้ย มันเป็นไพ่ลักษณะเหมือนการแบบขอความรักหรือแบบการเขาเรียกการมีความรักแบบจริงจังได้ด้วยนะ บางคนเนี่ยจะได้มีโอกาสมีความรักแบบจริงจัง หรือบางคนเป็นการรอความรักแบบจริงจัง หรือการรอการเริ่มต้นนับหนึ่งเพราะว่าไพ่สองใบนี้เป็นไพ่เลขหนึ่งทั้งคู่ แล้วไพ่แบบนี้จะถามว่าเป็นถ่านไฟเก่าได้ไหมได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วมันเป็นไพ่เลขหนึ่ง มันเป็นเลขหนึ่ง energy ไพ่ตรงนี้มีพลังงานมี Devil เพราะฉะนั้นคือโอเค บางคนอะถามว่าในพื้นรักหรือพลังงานพื้นชีวิตในบางด้านของบางคนอะในช่วงพลังงานเดือนนี้หรือในช่วงอันใกล้ข้างหน้าตรงเนี้ย ในอนาคตข้างหน้าคือมันจะมีอุปสรรคหรือมีอะไรบางอย่างได้ไหม มันมีได้ มันมีได้อยู่ มันก็ต้องพยายามหรือต้องแก้ไขหรือต้องเหมือนแบบ พยายามกันต่อไปอะไรเงี้ยเนาะ ทีนี้ไพ่ตรงนี้หมายถึงอะไร มาบวกกับพลังงานไพ่ energy ตรงนี้ ในเรื่องของความรักอะค่ะ มีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่หลาย ๆ ท่านตรงเนี้ย พวกคนที่เป็นพลังงานคนที่มีพัฒนาการต่อกัน หรือถ่านไฟเก่า หรือว่ารักอดีต หรือสังคมอดีต เพื่อนอดีต หรืออะไรบางอย่างที่มันมีพลังงานเป็น energy อดีตหรือ past มันจะมีพลังงานของความวนหรือกลับมาอยู่ตรงนี้ มันจะมีอยู่ใน energy นี้ แล้วบางทีเนี่ย คุณน่ะ เหมือนคล้ายๆกับว่าหลาย ๆ ท่านตรงเนี้ย คุณยังมองไม่เห็น ไพ่มีพลังงานนี้คุณยังมองไม่เห็นและรวมถึงพลังงานหลายอย่างที่บางคนอาจจะมีสถานการณ์อย่างเช่นว่าสถานการณ์ชีวิตรักหรือแม้กระทั่งสถานการณ์อะไรบางอย่างในชีวิต ยังทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่แน่ใจ คุณรู้สึกยังไม่ปลอดภัย คุณรู้สึกยังเหมือนแบบไม่ชัวร์หรือยังไม่เห็นอนาคตอะไรบางอย่างไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พยายาม หลายสิ่งหลายอย่างที่ไข่ต้องการจะสื่อคือว่าในคลิปนี้ต้องการจะบอกให้หลายท่านคือ ฟังสัญชาตญาณของตัวเองให้มากๆนะ เพราะว่าไพ่ในวันนี้ของคุณอะใช่คือมันมองไม่เห็นหรอก เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ถูกปิดตา แต่คุณจะต้องฟังเหมือนพระจันทร์เสี้ยวของคุณตรงนี้ที่เป็นสัญชาตญาณหรือ instinct อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ไพ่ energy มีพลังงาน มีไพ่นี้ด้วย คือต้องบอกว่ามันมีในเรื่องของการเริ่มต้น การจบเพื่อเริ่มต้น การเปลี่ยนแปลงเพื่อเริ่มต้น การปฏิวัติเพื่อเริ่มต้นในพลังงานนี้อยู่ใน energy นี้ด้วย แล้วด้วยความที่ว่าไพ่ในวันนี้พลังงานแบบนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ย ใครจะบอกเลยว่ามีบางคนที่เป็นพลังงานรักๆใคร่ๆมีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่พวกพลังงานอดีตหรือเก่าๆอ่ะ ยังจะมีถ่านไฟเก่าปลุกขึ้นมา หรืออยากจะเปลี่ยนแปลงหรือเขาเรียกว่าเกมพลิก ในชีวิตรักอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่ใน energy นี้แล้วดูนะไพ่มีพลังงานนี้ด้วยสวยมาก นี่คือไพ่ Home นี่คือไพ่ Home คือไพ่บ้านที่อบอุ่นไพ่รักที่อบอุ่นไพ่ของการเป็นกันและกันไพ่ของการมีกันและกันไพ่ของการคืนดีการกลับมาเป็นบ้านที่อบอุ่นอีกครั้งของคู่รักหรือครอบครัวบางคนหรือ ความรักของบางคู่รักก็ได้ที่เป็น energy ของพลังงานบางอย่างที่ จะต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงหรือผ่านการหวนคืนอะไรอย่างเงี้ย มันรอจังหวะบางอย่างให้กลับมาเป็น พลังงานความรักที่ปลอดภัยแล้ว สบายใจหรือดีหรืออบอุ่นหรือเข้ากันได้หรือเป็นของกันและกันได้อะไรเงี้ยนะคะอยู่ใน energy นี้แล้วบางคนตรงเนี้ย ในอิทธิพลของอนาคตมีบางคนมีความหวังในเรื่องของบ้านหรือในเรื่องของที่อยู่หรือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิต ที่เหมือนแบบเป็นเรื่องที่เฉลิมฉลองหรือว่ารอบางเรื่องที่รู้สึกว่ามันแบบเฉลิมฉลองได้หรือมีความสุขได้อะไรเงี้ย แล้วก็ energy ตรงนี้มีพลังงานไพ่นี้คือบางสิ่งบางอย่างอย่างที่ใครบอกคือมันจะต้องมีการพยายามหรือมันต้องไฟกันต่อไปแต่สิ่งที่คุณไฟหรือพยายามในบางเรื่องของชีวิตไพ่ต้องการจะสื่อว่ามันจะมีอิทธิพลที่มันคุ้มค่ากับการไฟหรือการต่อสู้หรือพยายามนะอะไรอย่างเงี้ย มีคนอยากมาแจมอยากมาแจมเหรอลูก มีคนอยากมาแจม มาแจมไอเดนจะมาช่วยมามีอ่านไพ่เหรอ ใช่ไหม <laughs> ไปแล้ว โอเคเดี๋ยวมามีเสร็จแล้วทีนี้ไพ่อย่างที่บอกใบสุดท้ายเป็นใบที่สวยมากๆและเป็นไพ่ที่เหมาะมากๆกับการอยู่ในตำแหน่งนี้ The Star นี่คือความหวัง ความบริสุทธิ์ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมคะไพ่นี้คือฝันที่เป็นจริงได้ด้วยอีกใบหนึ่งและที่สำคัญไพ่นี้ในสิ่งหลายอย่างจะเกิดขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงหรือไปในทางต่างๆจะต้องมาด้วยพลังงานบวก <laughs> จะต้องมาด้วยพลังงานบวกและศรัทธาไพ่นี้คือเป็น energy ที่บริสุทธิ์มากๆคือ positive thinking and positive mindset และไพ่ healing ด้วยหากคุณเป็นคนที่ผ่านหลายๆอย่างร้ายๆในชีวิตคุณจะต้อง healing ตัวเองให้เป็น healing หลายๆอย่างหรือเหมือนคล้ายๆกับ detox พลังงานอะ แล้วคุณจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเข้ามาหรือว่าเป็นฝันที่เป็นจริง การเนรมิตหลายๆอย่างให้มัน เป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยมันมีพลังงานบริสุทธิ์ที่ปิดท้ายอยู่ในพลังงานนี้มากๆฉะนั้นคือใครอยากจะบอกว่าหลายๆท่านตรงนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดในความรักแบบ อะไรอย่างนี้นู่นนี่นั่นอยู่อะไรเงี้ยนะหรือว่าเป็นคนที่แอบชอบใครและอยากสมหวังในความรักหรือแม้กระทั่งคือเป็นคนที่รอการกลับมาคืนดีกับใครหรือแม้กระทั่งบางคู่เป็นคู่ที่มีประเด็นแบบครอบครัวนู่นนี่นั่น คือพยายามแบบ เป็นมีความหวังในทางที่ดีอะค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะที่ที่เป็นของคุณ คนที่เป็นของคุณยังไงมันก็จะมีพลังงานของการที่จะต้องเหมือนแบบ belong together หรือว่าเหมือนยังไงที่ต้องเป็นแบบเป็นหนึ่งเดียวกัน ถ้าคุณเป็นของกันและกัน หรือเป็นที่ของกันและกันอะไรเงี้ยนึกออกปะ ไพ่ตรงนี้เป็นอิทธิพลหนึ่งที่สวยมากๆนะคะ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆที่เอาพลังงานบวกมาให้ทุกคน เดี๋ยวไข่จะเอาคลิปอื่นๆมาให้รวมถึงพลังงานของพี่อาคาดด้วย วันนี้ไปก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์กระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ว่ายังอยู่กันตรงนี้แล้วก็สำหรับใครต้องการจะจองคิวดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์เสริมดวงทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDZ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ